สวัสดีครับผม ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมนะครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับ มื้อนี้วันวาเลนไทน์ครับผมสิบสี่กุมภา นะครับ กหลายๆท่านก็อาจจะไป พาครอบครัวไปฉลองวาเลนไทน์นะครับ ยังบ่ทันได้กลับบ้านครับผม เดี๋ยวกลับมาฮอดบ้านแล้วนะครับก็อย่าลืมมาเปิดโทรศัพท์นะครับเปิด YouTube เบิ่งคลิปของคนมีโชคนะครับเด้อนะครับมื้อนี้ลงคลิปไป มีคนเบิ่งหน่อยๆนึงครับผม สงสัย เอฟ ซี เพิ่นไป พาครอบครัวไปเที่ยวยังบ่กลับ <laughs> เนื่องจากว่า อ่าครอบครัวแอดอยู่ทางชลบุรีนะครับทั้งลูก ลูกๆแล้วก็แฟนนะครับมื้อนี้ก็เลย บ่ได้ไปไสครับ กะ ตอนเช้าก็ไปเคลียร์เรื่องส่งตะกรุดให้ เอฟ ซี ครับผม ก็ว่าเออเดี๋ยวมานั่งเว้าคลิปจักหน่อยว่าซั่น ไปตัดผมเพิ่งจะมาครับผม จังว่าไปตัดผม งีบไปพักหนึ่ง นะครับ เผลอหลับไปแป๊บหนึ่งตื่นขึ้นมาช่างตัดผมแล้วแล้วเอ้าช่าง ผมมาตัดผมซื่อๆเป็นหยังคือเฮ็ดให้ไหลให้น้ำเฮ็ดให้ไหล เฮ็ดให้ไหลผมขาวให้น้ำไหมครับบางในเต็มหัวอยู่โอ้ย คันสิให้เพิ่นลบออกอะ <laughs> สิเสียเวลาตืมเนาะ <laughs> อันนี้ให้ไล่ได้ครับนี่ขาวๆนี่ <laughs> เอา เราเนาะเขาม่วนกันไปซื้อๆเนาะครับ คลิปนี้ครับแอดมีแนวทางตัวเลข เลขลับวงในสายบน สิออกมาเล่าสู่ฟังครับ นะครับแล้วก็ จะถือโอกาสแจ้งไว้นํครับ สำหรับ เลขลับวงในสายบนที่แอดเคยนำลงเสนอมาหลายงวดติดต่อกันนะครับ คิดว่างวดนี้น่าจะเป็นงวดสุดท้าย นะครับที่จะ นำลงเสนอครับผม อ่าเพราะว่า เลข สามตัวหางเม็ดเดียวครับสามตัวเม็ดเดียวนี้หลุดมา สี่งวดติดแล้วครับ สามตัวเม็ดเดียวหลุดมาสี่งวดติดครับ แล้วก็ ถึงแม้ตัววิ่งจะเข้ามาทุกๆงวดครับผม แต่งวดล่าสุดบ่เข้าบนครับไปเข้าล่าง นะครับ งวดวันที่หนึ่งเดือน ที่ผ่านมานี่ครับให้วิ่งเก้ามาแล้วก็สามตัวหนึ่งเก้าเจ็ดนี่ครับ จับสามตัวนี่บ่เข่าครับผม เก้ามาครับผมแต่ว่ามาล่างบ่ได้มาบนเนาะ กะ กะถือว่าหลุดครับ นะครับถือว่า เลขหลุด นะครับ ก็อย่างที่แอดเคยแจ้งไปว่าสำหรับแนวทางตัวนี้ครับบ่ได้มาฟรีครับมีค่าใช้จ่าย นะครับ แอดก็เลยว่าอ้าวพอดีอ่า คนที่ เพิ่นเคยเอานำกันเพิ่นว่าเลขบ่เข้านะครับเพิ่นก็ จะบ่ติดตามต่อนะครับ ที่จริงงวดนี้ก็คิดว่า จะบ่เอามาลงแล้วครับพอดีมีอ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่ง นะครับเป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่ง เพิ่นติดตามมาเพิ่นบอกว่าแอดว่าซั่น งวดนี้หนูก็ถูกนะ นี่ครับ เพิ่นเอาไปจับ เพิ่นเอาเลขเม็ดเดียวนี่ครับ ไปจับคู่กับเลขเด่นสูตรของเพิ่นครับ นะครับ ซึ่งสูตรของเพิ่นจะมีเลขเด่นอยู่สองหรือสามตัวนี่แหละครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นจับคู่ได้เก้าสอง นะครับ เพิ่นถูกเพิ่นก็เลยว่าแอดเอาอย่างนี้ เดี๋ยวงวดนี้จะช่วยว่าซั่น นะครับ แอดก็เลยอ่ะ ติดตามมาให้เพิ่นนะครับแล้วก็เอาออกมาบอกสู่อ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านแฟนช่องเนี่ยครับให้ได้รับชมรับฟังนำกัน นะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับอีกสองมือนี่แหละครับผม นะครับ อ่า งวดที่ผ่านมานะครับวิ่งเก้า สามตัวหนึ่งเก้าเจ็ดแต่ว่ามันออกสี่หนึ่งหนึ่งครับออกล่างเก้าสอง นะครับที่หลุดไปส่วนงวดวันที่สิบหกนะครับ ไหมาลักษณะเดียวกันครับผม เดี๋ยวงวดสุดท้ายเอาปากกาแดงเขียนเลยละครับผม วิ่งเม็ดเดียว นะครับ แล้วก็สามตัวหางเดียวเหมือนเดิมครับผม นะครับ อ่าบ่ต้องเบิ่งหัวนะครับเด้อ อันนี้แอดเขียนมาตั้งแต่ แผ่นนี้แอดเขียนมาตั้งแต่งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมครับ ก็เลยไม่มีข้อมูลเก่าให้เบิ่งแอดก็เลยเอามาเขียนต่อกันเลยก็แล้วกันเนาะครับเนาะ จะได้ มีสถิติให้เบิ่งนำครับว่าเคยเข้ามาแบบใดแล้วก็หลุดแบบใดครับ สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม ให้เลขเด่นเลขวิ่งมาคือเลขสองครับ เลขสอง นะครับ สามตัวคือห้าเจ็ดสองครับ ส่วนเลขที่ออก question mark ไว้ครับผม เอาเครื่องหมายคำถามไว้ก่อนบ่ฮู้ว่าสิออกหยังคือกันนะครับ จะออกมาสามตัวห้าเจ็ดสองเป๊ะๆบออันนี้ก็บ่ฮู้ครับเพราะว่าสี่งวดติดแล้วครับที่เลขบ่เข้าครับเก้านะครับงวดนี้ยังมาสองตัวครับนะครับมาศูนย์กับสามนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มาตัวเดียว มาตัวเดียวนะครับมาแค่ตัววิ่งครับผมนะครับอันนี้แค่บังเอิญบ่มาบนคือเก่ามาล่างนะครับกลับมาลุ้นกันครับว่างวดที่จะถึงเนี่ยอีกสองมือนี่ครับเลขสองที่เพื่อนให้เป็นเลขเด่นมาเนี่ยอ่าจะมาบอนะครับถ้ามาเนี่ยจะมาบนตามตามเดิมบอหรือว่าจะวิ่งลงล่างนะครับเลขสองเนี่ยเลขลับสายโจรกับมามาคือกันครับมาสองคือกันนะครับสองหางติดสองอยู่นะครับหนึ่งศูนย์กับสองศูนย์เนาะลับสายโจรส่วนใหญ่จะมาล่างครับผมบ่แน่ครับอาจจะวิ่งลงล่างก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่แน่นอนครับผมหรือว่าแม้แต่เลขลับสายโจรแม้จะถูกมาทั้งหมดห้างวดติดนะครับงวดนี้กะบ่หัวจะมากขึ้นหรือเปล่านะครับถ้ามาจะมาบนหรือมาล่างนะครับอันนี้กับบ่แน่นอนคือกันนะครับเพราะฉะนั้นให้ใช้สติพิจารณาดีๆครับผมก่อนการลงทุนเนาะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะครับเนาะแอดเอามาเล่าสู่ฟังกับเป็นแนวทางครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งแอดบ่ได้ฟันธงนะครับว่าจะมาไหมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมนะครับสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมเด่นสองนะครับเด่นสอง สามตัวห้าเจ็ดสองครับเอาไปพิจารณาเป็นอีกหนึ่งแนวทางครับผมเอาอ่าสำหรับคลิปนี้แอดก็คงจะฝากไว้แค่นี้ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปครับแอดมี่ ตัวเลขความฝัน จะมาเล่าสู่ฟังนะครับแล้วก็ ตัวเลขสูตรคำนวณที่แอด เฮ็ดเองแล้วก็ อ่า เคยนำเสนอลงไป นะครับ คือเอาหลายๆสูตรมาครับเอาหลายๆสูตรมานะครับเอาสูตรสูตรบ่ได้คิดเองครับผมสูตรก็ยืมผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่ครับสูตรนำผู้เฒ่าผู้แก่ให้มาแน่นะครับเอามาประมวลผลกันแล้วก็จับตัวเลขออกมา ที่แอดเคยเห็นนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมานี่ครับบ่มาจักโตครับ หลังจากที่งวดก่อนมาสามโตครับที่ออกหาหนึ่งเก้านะครับงวดที่ผ่านมาสี่หนึ่งหนึ่งเนี่ยครับบ่มาจักตัวเลย นะครับแต่เลขติดสูตรเลขติดบนสี่ตัวให้เก้าสองกับ ศูนย์ ศูนย์สาม นะครับ ปรากฏว่าเก้าสองจับคู่กันมาล่ะ นะครับเดี๋ยวงวดนี้สูตรเลขติดบนนะครับจะได้ตัวใดมานะครับตัวเลขความฝันของแอดเป็นจังได แล้วก็ อ้อแอดฝันรางวัลที่หนึ่งครับผมที่ความฝันเนาะ นะครับในฝันออกตัวใด เดี๋ยวไปรอรับชมรับฟังคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ